อันนี้ยังครับนี่แม่ สมพักบ่อ่าไอ้เพิ่นมาขายบ่ครับ อ๋อบอกพี่ก็มาขาย อันนี้คือส้มผัก ผักบัวถุงจักบาทครับเพิ่นขายนี่ โอ้แต่ถือแล้ว ถ้ามีใครอยากซื้อนะครับ กดสั่งในตะกร้า เอาหมูย่อผมเดี๋ยวเข้าหมูย่อไปเศร้าเห็นนะผมมาขายสมผักดินะ บักพริกบักพริกกับมีน้ำบ่ครับ อ่าบักพริกก็กดในตะกร้าได้เลยนะครับทุกคน มีกับสิบบาท ผมขายสิบสองมอก็ได้สองบาท มีอะไรเขาขายอยู่ปะครับเนี่ยนี่คือส้มหมูสูตรโบราณที่หลายคนว่าแซ่บหลาย ผมก็แซ่บเพื่อกันหลายคนนะครับผมถ้าได้ส้มหมูไปแล้วนะเราได้จะสั่งสั่งส้มหมูไปแล้ว เวลากินนะครับผมไปว่ากินดิบไปทอดได้ปิ้งได้ย่างได้หรือว่าเวฟได้ฮ้อนๆนะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆกัดพริกกระเทียมใส่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
จังสีเลย หลายคนบอกว่าเคยซื้อส้มหมูไปแล้วส้มหมูแซ่บอยากซื้อเพิ่ม ผมทำตะกร้าให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้พวงละหาหอแบบนี้ใครแบบว่าอยากลองชิมเอาหนึ่งพวงก่อนสองพวงสามพวงสี่พวงหาพวงนะครับผมใครมักหลายๆก็ซื้อสิบพวงก็ได้ ก็สั่งได้เลยตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือเดี๋ยวทำแบบเซตดีๆให้นะครับใครชอบแบบไหนอยากลองชิมเอาไปก่อนได้พวงหนึ่งสองพวงหรือสามพวงก็ได้ส้มหมูนะครับเฮ็ดไม่ไหม้แบบนี้นะครับผมจากแม่ๆนะครับแต่ทำตั้งแต่ตอนเช้าเลยตีสามตีสี่ตีห้าแม่เสร็จแล้วเฮ็ดมาแล้วก็แพ็คส่งวันต่อวันแบบนี้เลยนะครับใครอยากสั่งให้รีบกดสั่งเลยนะ